ดูอีกอันนึงนะครับ subset แท้ภาษาอังกฤษเรียกว่า proper subset นะครับ ลองยกตัวอย่างนะครับ มีเซต A เซต A มีสมาชิกอยู่ 1 2 3 4 ตัวแล้วกัน หา subset ของ A ก็จะมีอยู่ subset ของ A ก็จะมีอยู่ 16 ตัวเยอะไปหน่อย เอาใหม่ ไม่เอา 4 แล้วกันครับ เอาแค่ 3 ดังนั้น subset ของ A ก็จะมีเซตของ1นะครับ นี่ 1 เซตละ เป็น subset ของ A เซตต่อไปก็คือเซตของ2ครับ นี่เป็นเซตที่ 2 อย่าลืมนะครับ subset ก็คือเซตที่มีสมาชิกอยู่ในเซตใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่า1เนี่ยมีเป็นสมาชิกของเซต A นี้ด้วย ดังนั้น1เซตของ 1 ก็เป็นสมาชิกอันนี้ ครับ ต่อไปก็คือเซตของ 3 ต่อไปก็เซตของ 1 และ 2 ก็ไล่ให้มีระบบนะครับ 1 ตัวเดียวไปก่อน เสร็จแล้วก็ 2 ตัว 2 ตัวก็ 1 2 ต่อไปก็ 1 3 เวลาไล่นะครับ 1 3 เสร็จแล้วก็ 2 3 เซตของ 2 3 ถ้าเราจะเขียน 1 2 กับ 2 1 เนี่ยก็แปลว่าเหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องเขียนซ้ำนะครับ 2 3 แล้วต่อไปก็ หมดแล้วก็มีแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเซตของ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 และอีกเซตหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเซตว่าง เพราะว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต เราก็จะได้ สับเซตของเซต A มาทั้งหมดเท่านี้นะครับ ทีนี้จำนวนของสับเซตดู มีอยู่เท่าไหร่เราลองดูนะครับเซต A มีสมาชิกอยู่ 3 NA เท่ากับ 3 เราจะเห็นว่าสับเซตมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีอยู่ 8 ดังนั้นจำนวนสับเซต ก็เท่ากับ จำนวนของ สมาชิก เท่ากับ 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกนะครับ 2 ยกกำลัง n ซึ่งถ้าเราคิดโดยใช้วิธีคิดแบบนี้นะครับ เราก็จะทราบว่า เนื่องจาก A มีสมาชิก 3 ตัว เพราะฉะนั้นจำนวนสับเซตก็คือ 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 8 นั่นเอง2คูณ2คูณ2ได้ 8 ครับ ที่ผมลบ 4 ออกไปเมื่อกี้ผมแอบคิดในใจว่า 2 ยกกำลัง 4 ได้ 16 มันก็จะมีสับเซตอยู่ 16 ตัว ซึ่งเยอะเกินไป ผมก็เลยลดออกไปให้เหลือแค่ 3 ตัวแบบนี้นะครับ เราก็จะได้จำนวนสับเซตออกมานะครับ โดยเอา 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกที่อยู่ในนี้นะครับ เราก็เรียกว่า โอเคเราก็ได้จำนวนสับเซตออกมาแล้ว ทีนี้มาดูที่เราพูดไว้คือสับเซตแท้ สับเซตแท้เนี่ยก็คือสับเซตทุกสับเซตที่ไม่ใช่ตัวเอง เราลองดู8สับเซตนี้นะครับ ทุกตัวเป็นเซตย่อยหมดเลยยกเว้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเซตของตัวเองก็คือเซต A เซต A คือ 1 2 เซตของ 1 2 3 นี่ก็คือเซตของ 1 2 3 ดังนั้นเราจึงแยกเซตนี้ออกไปต่างหาก เราเรียกที่เหลือว่า สับเซตแท้นะครับ ส่วน ตัวนี้ไม่ใช่สับเซตแท้ ถ้าเราเรียกทั้งหมดเราก็เรียกว่าสับเซตนะครับ แต่ถ้าเราอยากเรียกแค่สับเซตแท้ เราก็ตัดตัวเองออกไปแค่นี้เองนะครับ โอเค รู้จักสับเซตแท้แล้ว เดี๋ยวคราวหน้ามาดู power set นะครับ สวัสดีครับ